ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมในช่อง ARMSUI เนาะวันนี้เราก็จะมาสอน ตัดต่อคลิปเหมือนใน TikTok ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็ตามเนาะ โอเคนะครับ อย่างแรกก็อย่าลืมไปแคปรูปในเกมมาก่อนนะครับ แคปรูปในเกมก็เป็นยังไงก็แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ให้ทุกคนไปแคปแบบนี้มานะครับ ทุกคนแคปมาแบบนี้นะ โอเค ก็ ให้ทุกคนไปแคปมาแบบนี้ครับ ตามนี้เลยเนาะ <coughs> จากนั้นเราก็เอามาตัดนะครับจากแบบนี้นะ อย่างแรกนะครับ กดมาเลื่อนมาแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บให้มันตรงนะครับแบบนี้นะ แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ ก็จากนั้นก็กดบันทึกนะครับ กดแบบนี้แล้วก็บันทึกได้นะครับ แล้วก็มาตัดต่อนะครับ ตัดต่อแบบนี้เลยเอา ตัดแบบนี้นะครับทุกคน ชึบ แบบนี้นะครับ ทุกคนแล้วจากนั้นก็บันทึกไปได้เลยเนาะแล้วก็กดออกเลยครับ จากนั้นแล้วก็ไปตัดรูปนะครับ ทุกคนก็จะตัดรูปนะครับ ก็แบบนี้นะแคปรูปแฟนกับรูปตัวเรามานะครับ อุ้ยกดผิด แคปรูปแฟนกับรูปตัวเรามาเนาะแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ ตัดอย่างนี้นะโอ้ยนี่ก็มาจัง แบบนี้นะครับ ตัดให้มันได้ประมาณนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็กดบันทึกไปเลยเนาะเซฟไป จากนั้นก็พอเราแบบนี้แคปบันทึกแบบนี้นะทุกคนลิ้นพันขอโทษเลยนะพอเราแคปได้แบบนี้นะครับ ให้เราไปที่แอป Remove BG นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแอป Remove BG นะครับทุกคน พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนให้เรามากดที่คำว่าอัปโหลดนะครับ ให้เรากดไปเลย พอเรากดคำว่าอัปโหลดนะครับ เราก็จะมีรูปที่เราทำการตัดมานะครับ ก็ให้ทุกคนเอามาใส่นะครับ ใส่แล้วมันก็จะตัดรูปให้เราเนาะ แต่ถ้ารูปไหนมันตัดให้เราไม่ดีนะครับ ให้เราไปตัดเองในแอป Background เนาะ โอเค เข้าใจกันแล้วนะครับวันนั้นก็เสร็จนะครับ ต่อไปพี่จะเข้าไปที่แอป Alight Motion เลยนะครับทุกคน Let's go ไปแล้ว โอเคนะครับ ทุกคนเมื่อเราเข้ามาในแอป Alight Motion แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ มันก็จะไม่มีเพลงอย่าลืมไปโหลดเพลงกันมาก่อนนะครับ ทุกคน พอเราโหลดมาแล้วครับ แล้วก็คลิกเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ พอเราเลื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือที่เราต้องใส่เนาะ อันนี้เป็นชื่อของเขานะครับ เราก็ต้องมาเอาออกนะ โอเค อย่างแรกนะครับ ให้เรามา อันกลางนะครับ อันกลางก็จะเป็นอันบนเนาะ ให้เรามาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ ให้เรามาตรงนี้ จึ๊บ ตรงนี้นะครับ แก้ไขข้อความนะครับ กดไปนะครับ กดไปเลย จากนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์เนาะ พี่ก็โหลดมานะครับ ใครไม่รู้เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนนะครับ ถ้าอยากให้สอนนะ ก็มาเปลี่ยนชื่อนะ พี่ก็จะเปลี่ยนเป็น ARMSUI นะครับ แล้วก็นี่ครับ หรือไม่ก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นก็อันนี้นะครับ 40 ก็บวกให้มันใหญ่ขึ้นเนาะ โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาอันที่สองอันที่สองก็ของพี่สองคนเนาะ พี่ก็ไม่ต้องทำแบบนี้เนาะ ก็กดไปครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น x นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็กดบันทึกไปเลย แล้วก็มาที่3นะครับ เป็นชื่อแฟนเนาะ เราก็แบบนี้นะครับ ใส่ชื่อไปแล้วครับ ปึ๊บ นี่ แบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จนะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะ เราไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ นี้เลย จากนั้น อันนี้ก็จะเป็นของเขานะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะ กดที่ตัวละคร กดมาที่เอฟเฟกต์ คัดลอกนะครับ คัดลอกแล้วก็ลบอันนี้ออกได้เลยนะครับ ลบออกไปเลย มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น background พื้นหลังนะครับ background พื้นหลังเนี้ยใช้เป็น background อะไรก็ได้นะครับทุกคน ถ้าตอนแรกมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ให้ทุกคนมากดอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น background พื้นหลังนะ ให้ทุกคนใช้เป็นอะไรก็ได้นะ ทุกคนหา background สวยๆมาใส่ก็ได้นะครับทุกคน ไม่จำเป็นต้องเอา background แบบพี่นะครับ ก็ไปหาโหลดกันมา โอเค แล้วก็กดมานะครับ เลื่อนมานะครับ ให้มันตรง มันก็จะตรงแบบนี้ แล้วเราก็กดมาที่รูปบวกนะครับ เอาตัวละครที่เราทำการตัดมาใส่นะครับ พี่ก็เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ทุกคน แบบนี้ พี่ก็จะใส่ไป แล้วทุกคนก็จะเห็นนะครับ ว่ามันอยู่ข้างบนนะครับ ให้ทุกคนกดแช่ตรงนี้นะครับ กดแช่ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ ทุกคนก็กดแช่ไปนะครับ แล้วก็แช่ไป แล้วเราก็ลากลงมานะครับ ลากลงมา ลากลงมาอีกนะครับ ลากให้มันเหลือตรงนี้นะ ให้มันอยู่ตรงนี้ มันก็จะพอดี แล้วรูปเมฆเนี่ย รูปขาเรามันก็จะไม่ทับเมฆนะครับ จากนั้นก็เลยมาเลื่อนตัวละครนะครับ ทุกคน เลื่อนแบบนี้นะครับ ให้มันลงเห็นแบบนี้นะ จากนั้นพอเราเลื่อนมาครับ เราก็ มาเลื่อนมาข้างหลังนะครับ เลื่อนกดตรงนี้นะครับ กดที่ตัวละคร ตึ๊บ ให้มันตรง ให้มันมาสุดนี้นะ โอเค เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ เรากดมาที่ตัวละคร กดมาคำว่า Effect กดรูป3จุดนะครับ 3จุดไข่ปลาวาง เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการ mark จุดนะครับทุกคน mark จุดนี่นะครับ อันนี้ก็มันก็ไม่ได้นะ ก็จะมาสอนนะครับ เราก็มาที่อันนี้ครับ กดรูปบวก เอาให้ไปวางข้างหน้า แล้วก็มาตรง รูปนี้ครับ กด mark เอ้ย ไม่ต้อง mark สิ กดนี้ครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไปจุดต่อไป แบบนี้ นะครับ แบบนี้เลย เลื่อนนะครับ แล้วก็มาจุดต่อไป เลื่อนมาแบบนี้นะครับ ดูทุกคนก็จะเห็นสีเขียวๆเห็นไหม เห็นสีเขียวๆตรงนี้ไหม นี่นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นสีเขียวๆนะ ดูตามพี่จะทำตามพี่เลยนะครับ ห้ามกอนะ ถ้ากอแล้วมันจะไม่ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนต่อไปครับ อ้าว ลืม <laughs> เอาเลื่อนต่อไปเหมือนเดิม แบบนี้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ต่อมาครับ แบบนี้ครับ เลื่อนสลับกันไปสลับกันมานะทุกคน ปึ๊บ ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีร้อนนะครับ บ้านร้อนนะ เลื่อนอย่างนี้เลยนะครับ พี่ก็จะไม่ตัดนะครับ ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวงงกันเนาะ แบบนี้นะทุกคน ให้มันตรงกันนะครับ เอ๊ะ เราไม่ต้อง อันสุดท้ายก็ไม่ต้องแล้วนะทุกคน อันสุดท้ายเราไม่ต้องแล้วนะครับ โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะทุกคน นี่ โอ้ย อุ้ย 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 ขอโทษ ขอโทษเสียง <laughs> มันก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน มันก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน เราก็มาที่ต่อไปครับ ก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับทุกคน โปรไฟล์ที่พี่บอกให้ไปตัดมานะครับ กดมาสีและสีเติม จากนั้นก็มาที่หลังสุดเลยครับ กดไป แล้วก็บวกโปรไฟล์ที่เราทำการตัดมานะครับ มันก็เลย PR นะครับ แล้วก็โปรไฟล์แบบนี้เนาะ ก็ใส่ไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วต่อไปครับ ก็มาเปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น V7 ปอนี่นะครับ ให้เราขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนชื่อแก้ไขข้อความนะครับ กดไป จากนั้นก็เหมือนเดิมพิมพ์ชื่อเราใส่ไปเลยครับ ARMSUI นะครับ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นเงาของนะครับ เงาตัวหนังสือเนาะ เหมือนเดิมเปลี่ยนไปแล้วครับ ให้เหมือนกันนะครับทุกคน โอเค มันก็จะได้แบบนี้ เมื่อเราเสร็จขั้นตอนนี้ครับ เราก็มาขั้นตอนที่2ได้เลย ขั้นตอนที่2ก็เป็นตัวละครนะครับ ก็เป็นตัวผู้หญิงเนาะ มา แล้วก็มาเลยครับ เหมือนเดิมครับ ลบตัวละครนี้ออกไปเลย ไม่จำเป็นแล้ว ลบออกไปเลย หมดประโยชน์แล้วนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับ มาเหมือนเดิมบวกตัวละครเข้ามานะครับ เป็นตัวผู้หญิงเนาะที่เราทำการตัดมา อันนี้ก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาให้สุดเลยเนาะ เลื่อนลงมาแบบนี้ โอเค ก็เลื่อนให้มันเหลือประมาณนี้ครับ จากนั้นก็ลากนะครับ เอานิ้วเราลากลงมานะครับ เพราะว่าเราจะเอานี้ลากไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราลากลงมา แล้วก็ขยายนะครับ ให้มันดูใหญ่ๆเนาะ อันนี้มันก็เล็กไปนะทุกคน แล้วก็แบบเดิมครับ ลากลงมา จากนั้นก็ใส่โปรไฟล์ไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะครับทุกคน เมื่อเราใส่โปรไฟล์ก็จะได้นี้ครับ ก็อย่าลืมมาขยับตัวละครให้มันพอไอ้นี่นะครับ กดมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดปุ๊บให้มันสุดนะครับ จากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จขั้นตอนนี้นะครับ ก็มาใส่เอฟเฟกต์นะครับ ทุกคน เหมือนเดิม ใส่เอฟเฟกต์ไปเลย อันนี้มันก็เกินไปหน่อยนะ ตัดหน่อยนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาใส่เอฟเฟกต์ที่เราคัดลอกไว้นะครับ วางเอฟเฟกต์ไป ก็จะได้แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็มาย้ายและแปลงนะครับ เหมือนเดิม กด mark ไปข้างหน้า แล้วก็ปึ๊บ mark ดูด้วยนะครับว่ามันเลื่อนไปทางไหนนะ เดี๋ยวขอดูกัน จุดแรกนะครับ โอเค จุดแรกก็หันมาทางนี้นะครับทุกคน นี่จุดแรกนะ ก็มาครับ กดมาจุดนี้ แล้วก็หันตานะครับ ดู เราให้เราสังเกตจุดเขียวๆตรงหน้าจอนะครับ ตรงกลางหน้าจอเนาะ นี่ เลื่อนมานะครับ จุดที่2เขาก็จะเลื่อนมาตรงนี้ เราก็เลื่อนตามมานะครับ ประมาณนี้เลย แป๊บนึง เลื่อนประมาณนี้นะ เลื่อนที่3มาจุดที่3จุดที่3นะครับ ปึ๊บ ขอดูอันนี้ก่อน มันไม่ขยับนะนี้ ชึบ เรามาจุดที่3กันเลย ให้เราสังเกตรูปข้างหลังด้วยนะทุกคน จุดที่4นะครับ จุดที่4หันมาทางนี้เนาะ ขยับ จุดที่5นะครับ แล้วก็มาจุดที่ 6 นะครับ จึ๊บ จุดที่ 7 เว้ยเว้ยเว้ยอันนี้เหมือนจะพลาดนะทุกคน อันนี้ก็เอาไว้กลางนะครับ แบบนี้ แล้วก็มาจุดที่ 7 นะครับ ก็เลื่อนมาสุดเลยนะ มาจุดที่ 8 นะครับ จุดที่ 8 ไม่ขยับนะ มาจุดที่ 9 นะครับ จุดที่ 9 ก็ขยับมาทางนี้นะครับ ก็มาจุดที่ 10 แบบนี้ 11 เลื่อนมานี่เลย 12 ปึ๊บตรงกลางเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับอันนี้เนาะ แล้วก็มาต่อไปเลยนะครับทุกคน อันต่อไปก็จะเป็นสำหรับการใส่คู่นะครับ พื้นหลังใส่คู่นะ อันนี้ก็เราก็เสร็จอันนี้แล้ว ลืมเปลี่ยนชื่อนะทุกคน เปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อคงไม่ต้องบอกนะ ทุกคนจะรู้แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนชื่อเนาะ สำหรับเปลี่ยนชื่อไม่ได้ยากนะครับทุกคน เปลี่ยนชื่อนะ ปึ๊บปึ๊บ จิ๊บ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้แบบนี้นะ ต่อมานะครับ อันต่อไป แบบนี้เลย ชื่อนะครับ แล้วก็ <laughs> พักหายใจ อันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น ถ้าอยากให้ทำคู่นะครับ เราก็ต้องลบอันนี้ออกไปเลยนะครับทุกคน จากนั้นก็เอาตัวละครของเรามาใส่คู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ บวก 2 ตัวละครนั้นมาเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค เมื่อเราบวกตัวละครเข้ามา 2 ตัวแล้วนะครับทุกคน จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ ให้เราลากลงมาเหมือนเดิมนะครับทุกคน ลากลงมาเลยนะครับ ปึ๊บ ลากลงมาแบบนี้นะครับ ลากลงมาเลย ลากลงมา อย่าให้ตรงนี้มันทับนะครับ แบบนี้นะ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับทุกคน จากนั้นก็มาขยายตัวละครนะครับ อันนี้เดี๋ยวปรับให้มันเล็กหน่อยเนาะ ต้องปรับให้มันเล็กนะครับ เพราะว่าให้มันพอดีกับ 2 คนนะครับ อยู่ด้วยกันตรงนี้เนาะ นี้ แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็มาที่ 2 นะครับ ปรับให้มันเลื่อนลงมาเนาะ แบบนี้เลย แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะดูพอดีนะครับ ก็มาข้างหลังนะครับ กดตรงนี้นะ แล้วก็ปึ๊บ ถ้ามันไม่มีเนาะ เหมือนเดิมครับ ให้ยืดตัวละครให้มันสุดแบบนี้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน สำหรับชื่อนะครับ ให้เราเปลี่ยนแบบนี้เลยนะครับทุกคน ชื่อเนาะ X แบบนี้เลยนะครับ กดมาที่แก้ไขชื่อนะครับ มา ARMSUI นะครับ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ X ก็จะได้แบบนี้นะทุกคน ถ้ามันไม่ดูไม่พอดีก็แบบนี้นะครับ กดไอ้ตรงตัว X อะเนาะ นี้ เอามองไม่เห็นละ เอา มีลบลบนะครับ ลบออกตรงนี้เนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มาขยายนะครับ ตรงนี้ต้องจำไว้ด้วยนะทุกคนว่าเราขยายเท่าไหร่ ขยายให้มันเล็กลงนะทุกคน แบบนี้นะครับ อุ้ยอุ้ย ลืมนะ ลืม เอาออกก่อน แบบนี้ แล้วก็เลื่อนมาครับ เอานิ้วจิ้มแล้วก็ลากนะครับ ลากลงมานะ แบบนี้เลย แบบนี้ แล้วก็อันต่อไปก็เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนกัน ถ้าอยากให้มีเงาอะนะ ARMSUI นะครับ X อีกนะครับ ถ้าสอนไงงงก็ขอโทษด้วยนะทุกคน แล้วก็ปรับนะครับ ปรับให้มันพอดีกับตัวหนังสืออันนี้เนาะ ปรับให้เงาพอดีกันนะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะทุกคน อ๋อ ทำไมตัวผู้หญิงมันหาย อ๋อ ลืมปรับนะครับ ที่ตัวผู้หญิงยืดมา แบบนี้เลย แล้วก็มาใส่เอฟเฟกต์ขยับนะครับ วางไป2อันเลยนะ ใส่ของหญิงชายนะครับ ใส่ไป ก็จะได้แบบนี้นะทุกคน ตามแบบนี้ให้มันขยับตามแบบนี้เลยเนาะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็พื้นหลังเนี่ย ไอโปรไฟล์พื้นหลังนะครับ ต้องไปแคปรูป แคปรูปในรูปคู่แต่งงานของเราก็ได้นะครับ ส่วนตัวพี่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่จำเป็นของพี่เนาะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ใส่อะไรก็ได้เนาะ ที่เราจะเอาเป็นรูปแคนแล้วกัน แบบนี้แล้วกันนะทุกคน รูปแคนแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่มีรูปแต่งงานก็จะเอาเป็นรูปนี้แล้วกันนะ โอเคนะครับทุกคน จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ มาทำตัวละครให้มันไอ้นั่นนะครับ กดมันยารับแปลงนะครับ กดบวกไปข้างหน้านะครับ มาจุดต่อไปนะครับ กดลากมานะครับ อันนี้ไม่ต้องขยับแรงนะครับ นิดเดียวพอนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะแรงไปเนาะ ก็อันนี้มาลงกลางนะครับ ต่อไปขยับมาประมาณนี้ โอเค จุดต่อไปนะครับ กลาง จุดต่อไป ซ้ายสุดนะครับ ขวาสุดสิ ซ้ายสุดได้ไง ต่อไปครับ แบบนี้เลย ตามนี้เลยนะทุกคน อันนี้มันก็จะแบบอันนี้กันแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับ ทำแบบเดียวกันเลยนะทุกคน ทั้งของชายและหญิงนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับ ทำแบบของผู้หญิงเลยนะทุกคน ของผู้ชายนะ เหมือนกันเลยนะ พี่จะตัดตอนพี่ไอ้นั่นเลยนะครับ เสร็จเลยนะ โอเคนะทุกคน เมื่อทุกคนใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็บันทึกไปได้เลยนะครับ ทุกคน กดบันทึกไปเลยนะ กดบันทึกไปเลย รอการส่งออกนะครับ กดบันทึกไปเลยนะ แค่นี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับทุกคน ไม่นานเนาะ โอเค เมื่อเราบันทึกเสร็จก็มาขั้นตอนถัดไปนะครับ กดบันทึกไปก่อนนะ <laughs> แล้วก็ไปขั้นตอนถัดไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาอันที่2นะครับทุกคน ก็จะเป็นอันที่2เนาะ โอเค กดมานะครับ กดมาที่2กดมาสีและสีเติมนะครับ กดมาใส่คลิปที่เราการบันทึกมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เนาะ ใส่ไปเลยนะครับทุกคน ก็จะได้แบบนี้ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระตุกนะครับทุกคน โอเค ใส่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ คลิปเนาะ ใส่ไปเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเคนะครับ พอใส่เสร็จก็จะได้แบบนี้เลยนะครับทุกคน จากนั้นก็บันทึกได้เลยนะครับทุกคน ไม่มีอะไรเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันนะครับสำหรับคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะสอนอะไรนะครับ ถ้าอยากให้สอนอะไรก็ไอ้นั่นไว้ได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปไปแล้ว บ๊ายบาย กดไลค์มาด้วย <laughs>